สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก รับชมรับฟังนะคะ เรามาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคม การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ว่าปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ พิจิกไพ่ใบแรกนะคะ โอ้โห ไพ่ราหูเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ราหูเนี่ย กลางคืนออนไลน์ใส่เทาโดดเด่นนะคะ อืม แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคเข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะ ความรักความมุ่น เขาเรียกว่าความลุ่มหลงมัวเมาก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสายของราหู คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆได้นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณออนไลน์หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลอาจจะปังขึ้นมาข้ามคืนมีชื่อเสียงเป็นได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของความไม่เที่ยงนะคะ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จดีนะคะ เป็นความไม่เที่ยงเนาะ ถ้าคุณปรับสมดุลได้มันก็จะดีนะคะ หมั่นนั่งสมาธิ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบเลยทีเดียว โอ้โห เดือนนี้เนี่ยอาจจะว้าวุ่นใจยุ่งมากเป็นได้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างบางทีมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังอุปสรรคมันมาได้นะคะ อืม แต่ถ้าอยากตัดอุปสรรคก็หมั่นนั่งสมาธินะคะ บูชาราหูแล้วจะดี ทำอะไรที่เกี่ยวกับสายมูออนไลน์นะคะ กลางคืนเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับไพ่ราหูเนี่ย แล้วคุณจะมีชื่อเสียงจะดีจะยุ่งมากนะคะ จัดลำดับความสัมพันธ์ จัดลำดับความสำคัญแล้วก็ balance ชีวิตนะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อะไรสำคัญก่อนหลัง ให้เรียงลำดับความสำคัญ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันต้องดันทุรังทำก็ไม่ต้องทำนะคะ เออ อะไรที่รู้สึกว่าหุยอันนี้ปังแน่ทำก็จัดการทำไปเลยนะคะ อืม ใต้สำรับไพ่พระอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่ของ เอ่อ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นไพ่ของแสงอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่ของการต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนมีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่มันมาพร้อมกับอุปสรรคและความวุ่นวาย แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ อืม ทำงานมันก็ต้องเหนื่อยอะเนาะ เออ อ่ะ สาธุนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ แต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำหรือเปล่า หรือว่างานอะไรที่ทำแบบพาร์ทไทม์ หรือว่างานที่ไม่ต้อง ไม่ต้องออก ไม่ต้อง ไม่ต้องทำเต็มตัวจะดีนะคะ ทำครึ่งหนึ่งทำพาร์ทไทม์ หรือว่าอยู่ในส่วนของแบบ เอ่อ ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งหนึ่งอะ เออ ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ลองไปทบทวนดูนะว่าไอ้ครึ่งหนึ่งนั้นคืออะไรนะคะ อ่ะ แล้วการเงินเป็นอย่างไร การเงินนะคะ อู้เมตตามหานิยม การเงินโชคดีนะคะ จะมีเงินเข้าหลั่งไหลเข้ามาเยอะ เพราะคุณมีเมตตานะคะ เขาเรียกว่าไม่ใช่มีเมตตา เพราะคุณมีเมตตามหานิยม มิตรหรือว่าครอบครัวเพื่อนฝูงสนับสนุนเรื่องการเงินดีนะคะ ไพ่ใบที่สองนี่ไงช่องทางลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินนะคะ เป็นคนเก่งทำเงินเก่งแต่ก็ระมัดระวังนะ คุณเก่งมากหาเงินเก่งมากแต่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เงิน เพราะครอบครัวหรือว่าคู่รักหรือคนรอบข้างช่วยใช้เงิน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไพ่ใบที่สามพระเกศมงคลนะคะ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีองค์เทพคุ้มครองนะคะ ให้การเงินคุณไม่ขาดนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เหงื่อไม่ตกเงินไม่มา แต่อยากจะมีเงินเยอะคุณก็ต้องลงมือกระทำและมันจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคะ กับผลตอบแทนที่ได้รับ อืม สาธุนะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ อืม การเงินมาแน่นอนนะคะ แต่ต้องลงมือกระทำวิ่งเต้น ถ้าทำธุรกรรมทางการเงินใดนะคะ ก็ขอให้คุณอาจจะต้องวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่ ถึงจะมีเงิน ถึงจะผ่านกับธุรกรรมทางการเงินที่ทำนะคะ อ่ะ เรามาดูความรัก ชาวราศีพิจิก ความรักเป็นอย่างไร ความรัก โอ้โห ไพ่ขุนแผนกนางพิมพิลาไลย อืม อันดับแรก ก่อนที่จะไปความรักนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ เอ่อ ได้เงินจากเสน่หาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วพอเรามาเปิดให้ความรักขุนแผนกนางพิมพิลาไลยนะคะ เป็นความรักที่มีใจให้กันรักกันนะคะ แต่ระมัดระวังความรักที่ไม่ถูกต้องนิดนึงนะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้รับข่าวสารจากคนที่รัก คุณอาจจะเดินทางไปหาคนรักหรือคนรักเดินทางมาหาคุณ ได้รับการติดต่อจากใครบางคนเป็นได้นะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่พญายมราชเนาะ คนรักเก่าๆ หรือว่าเอ่อมีการตัดจบของความสัมพันธ์เป็นได้นะคะ อะไรที่ตัดจบอะ อืม คือเหมือนแบบว่า เอ่อ คนที่ใช่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะออกไป ส่วนคนโสดมีเกณฑ์คนเก่าๆจะย้อนกลับเข้ามา หรือคนมีตำหนิที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือว่าเพิ่ง เพิ่งจบความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก่อน แล้วก็ระมัดระวังเช็คดีๆว่าเขาโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะ แล้วก็คนโสด คนที่ไม่โสดก็ระมัดระวังความ ระมัดระวังความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดู ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรชัย ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกปักหลังเดือนพฤษภาคม ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เป็นไพ่ของ พระหนุมานกับนางเบญจกายนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการมีแรงบันดาลใจความกระตือรือร้นนะคะเป็นไพ่ของการวิ่งเต้นถ้าอยากได้อะไรอยากทำอะไรอาจจะต้องวิ่งเต้นกระตือรือร้นนะคะไพ่ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ของโชคลาภเงินทองกุมารทองบ่งบอกถึงคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือลูกหรือหลานของคุณได้เด็กให้โชคนะคะมีเกณฑ์จะมีโชคแบบเล็กๆน้อยๆไว้กินขนมได้นะคะไพ่ใบที่สามนะคะเป็นไพ่ของครอบครัวนะคะพระโคนนทินะคะช่วงนี้คุณอาจจะทุ่มเทเรื่องการงานนะคะทุ่มเทเรื่องให้กับงานที่รักหรือว่าเหนื่อยได้เพื่อคนที่รักนะคะก็ ขอให้คุณนะคะโชคดีแล้วกันนะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถด้วยอาจจะได้รถใหม่อาจจะได้ ทำอะไรเกี่ยวกับรถนะคะไพ่ใต้สำรับไพ่นางกวักนะคะโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาช่วงนี้รถให้โชคเด็กให้โชคนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ